แต่กับอิฟ
อีกก็ลบแต่ลุกก่อน มากินข้าวกับตัวแทน
Happy birthday Happy birthday
ค่ะที่เจียงไฮ้ Happy birthday อนันทิตา
พี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อย
ไข่ลบน่ะ พี่ก้อยพี่ก้อยอนันทิตา
ขอบคุณค่ะ Happy birthday ขอบคุณค่ะทำไมลูกอิมหายอ่ะ
ลบแต่ลบไป
เอาแบบ
แกล้งเด็ก
หัวหัว
แกล้งแกล้งร้อน แกล้งอีบอกว่ามาเอาละ
เอา
ยิงมาเอาไง
เดี๋ยวสักกำก่อนกัน
อิ่มมากเลย มากินข้าวที่เจียงไฮ้อ่ะกับตัวแทน
ต้องขนาด
แกงละอ่อนเนี่ยละอ่อนลบนะลบนะแกง ไปไหนละ
หนีหายไปละยิ้ม
หายหายหาย
ขออนุญาตกินจานเปล่านะคะ
ลบแต่ลบอ่ะ แกงละอ่อนสนุกสนานม่วน